สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับขอมาพูดถึงข่าวนักเตะคนนี้หน่อยครับเมมฟิสเดปายครับไม่ได้พูดนานแล้วนะคือว่าทางด้านลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเมื่อวานนี้หรือว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาได้ออกมาพูดนะมายืนยันเลยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอจากทีมไหนๆเลยที่ติดต่อเพื่อดึงตัวเมมฟิสเดปายกองหน้าของบาร์เซโลนาไปร่วมทีมนะครับ เราต้องบอกว่าเมมฟิสเดปายตอนนี้กลายเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในถิ่นคัมป์นูครับหลังการมาของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับทำให้เขาเนี่ยลงเล่นให้กับบาร์เซโลนาไปเพียงแค่3เกมรวมเป็นเวลาในสนามเพียงแค่131นาทีเท่านั้นนะครับ ก่อนหน้านี้ต้องบอกว่าทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาครับพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอปล่อยตัวเมมฟิสเดปายออกจากทีมขณะที่เดปายเองเหลือสัญญากับบาร์เซโลนาจนถึงปี 2023 นะครับ ตอนแรกครับสื่ออย่าง 90 มิลเนี่ยบอกว่าสเปอร์แมนยูรวมไปถึงอาร์เซนอลให้ความสนใจเดปายอยู่และอาจจะยื่นข้อเสนอดึงตัวเดปายเนี่ยไปร่วมทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้หรือว่าตลาดหน้าหนาวนะครับ แต่ว่าทางลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับได้มาพูดถึงเรื่องของเมมฟิสเดปายครับว่าตอนนี้เนี่ยจากที่ผมได้ข้อมูลมามีข่าวลือออกมามากมายแต่ยังไม่มีอะไรเป็นรูปธรรมเลยไม่ใช่แค่กับไก่ในทองสเปอร์อย่างเดียวหรือว่าสโมสรอื่นๆนะครับทุกสิ่งที่เกี่ยวกับเมมฟิสเดปายตอนนี้ยังนิ่งอยู่นะครับยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยสำหรับฟาบริซิโอโรมาโน่ที่ได้ออกมาพูดถึงอนาคตของเมมฟิสเดปายตอนนี้นะครับก็ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อเสนอจากทีมไหนยื่นมาหาเขานะครับอยู่บาร์เซโลนาตอนนี้ก็กลายเป็นรองของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไปนะครับ ก็ต้องมารอดูแหละว่าอนาคตของเมมฟิสเดปายจะไปจบกับทีมไหนหรือว่าจะอยู่กับบาร์เซโลนาจนหมดฤดูกาลไปเลยนะครับก็ต้องตามจริงๆล่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเมมฟิสเดปายคอมเมนต์เข้ามาให้ผมหน่อยจัดมาเลยครับวารส